อาจารย์เนี่ยชำแหละหน้ามาเยอะ อาจารย์เห็นอะไรมาบ้างไหม
แน่นอนค่ะค่ะไม่เหมือนอยู่แล้ว
ครับ
พังผืดค่อนข้างเยอะมากอ่าแต่เราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะย้อนกลับไปดูหรอกว่าคนไข้คนนี้เขาเคยฉีดฉีดอะไรมาหรือเปล่าค่ะ
เออเดี๋ยวนะขอขอ อะไรมา
บางทีมีดแบบเราผ่าแล้วมันเฉือนไม่เข้าอะค่ะ
อันเนี้ยอาจารย์ส้มมีอะไรที่เป็น concern เป็นพิเศษไหมครับ กลุ่มสารกระตุ้นคอลลาเจน
บางคนแบบโอ้เอาอีกเอาอีกพอฉีดครั้งหนึ่งแล้วดี
มันอาจจะต้องเดินสายกลางว่าอ่ะพอประมาณให้ฉีดปีละครั้งหรือว่าทุกๆปีครึ่งหรือทุกๆสองปีก็ต้องไปตามนั้นคุณอย่าไปโอเวอร์เขาเกินไปสวัสดีครับ
ค่ะ
พบกับรายการ Derma Digest by Ramadermatology นะครับ วันนี้เราเป็น อี พี พิเศษอีกอันนึงเลยนะ เราได้แขกคนสำคัญมาคุยกับเรานะครับ คือเราจะคุยเรื่องการชำแหละหน้าครับ ซึ่งทุกคนจะตกใจมากพอเห็นหัวข้ออันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราอยู่ในยุคที่มีการทำหน้าเยอะขึ้น แล้ววันนี้เราได้ตัวแม่ของวงการชำแหละหน้านะครับ ดอกเตอร์เบญริตาจิตอารี หรืออาจารย์ส้มนะครับ หลายๆท่านเนี่ยจะเห็นอาจารย์โดยเฉพาะคุณหมอเนี่ยนะครับ จะเห็นอาจารย์ในห้องแลบซะเยอะ เพราะอาจารย์เป็น anatomist นะครับ เรามีชื่อภาษาไทยไหมครับ anatomist เนี่ย
อ่านักนักกายวิภาคศาสตร์
นักกายวิภาคนะครับอ่า
ค่ะ
ก็คืออาจารย์ส้มเนี่ยจะเป็นมือชำแหละหน้าเลยนะ เวลาคุณหมอต้องมาเรียนอาจารย์ใหญ่เพื่อศึกษาเอาไว้สำหรับทำ ทำหน้าคนไข้เนี่ย อาจารย์ส้มก็จะเป็นคนสอนให้กับคุณหมอว่า เอ้ย ชั้นไหนเป็นยังไงนะครับ ทีเนี้ยวันนี้เลยได้ตัวอาจารย์ส้มมาแบบไม่ได้อยู่ในห้องแลบนะครับ เห็นหน้าสวยๆของอาจารย์นะครับ ทุกคนก็จะแบบ เฮ้ย ตายแล้วอาจารย์ส้มสวยขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อาจารย์ส้มครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ดีใจที่มาอยู่กับเรา ก็เลยจะถามว่า อาจารย์เนี่ยชำแหละหน้ามาเยอะนะฮะ อาจารย์เห็นอะไรมาบ้างไหม
อ่าลองนับปีก่อนนะคะเราเริ่มชำแหละตอนสมัยเรียนตั้งแต่ปริญญาโทแล้วนะคะก็ประมาณสิบ <laughs> ประมาณสิบปีได้ค่ะ
ครับ ครับ ซึ่งอันนั้นคือ สองสองสองห้าอะไรดีครับ
อุ๊ย <laughs> ประมาณสิบปีย้อนหลังแล้วกันนะคะอ่าค่ะสองห้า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 
สิบปีย้อนหลังก็คืออ่าสองสองห้าห้ากว่ากว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ในยุคนั้นครับ
ก็ยุคแรกๆนะคะช่วงประมาณสามห้าปีก่อนหกปีก่อนนะคะเราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นอะไรค่ะก็คือหน้าตาในในค่าร่างอาจารย์ใหญ่อะค่ะก็เป็น
อ่า ครับ
normal อยู่นะคะ
ครับ
พอมาเริ่มไม่กี่ปีสามสี่ห้าหกปีอ่ะประมาณสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าเอ๊ะหน้าค่ะที่เราชำแหละไปเริ่มเห็น
ก็คือชำแหละชำแหละแล้วปกติอ่ะ ครับ
material ที่เราเห็นหลักๆเคยคงเป็นเรื่องของซิลิโคน
อ่า
อ่านะคะซิลิโคน
ซึ่งอันเนี้ยก็คือ reflect หรือแสดงว่าจะมีคนที่เป็นยุคหนึ่งที่เขาฉีดซิลิโคนที่หน้า ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วตอนนี้เขาเริ่ม เขาเริ่ม เขาเริ่มเสียชีวิต เขาบริจาคร่างกายเข้ามานะฮะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ส้มเวลาชำแหละใบหน้าของอาจารย์ใหญ่เหล่านั้นเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเจอ สิ่งที่มันไม่เหมือนปกติ
แน่นอนค่ะค่ะไม่เหมือนอยู่แล้วที่แน่ๆก็คือพังผืดค่อนข้างเยอะมากค่ะโดยเฉพาะตำแหน่งที่เขาใส่ซิลิโคนที่เห็นชัดๆก็ตรงจมูกค่ะจะค่อนข้างเยอะเราเจอบ่อยมากค่ะ
ครับ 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 อือหือ อันเนี้ยต้องถามว่าคือซิลิโคนแบบที่เป็นแท่ง
แข็งเป็นแท่งค่ะเป็นแท่งค่ะ
อ่าฮะ อาจารย์เห็นพังผืด
เห็นพังผืดค่ะ
ครับ
เห็นค่ะ
แล้วก็เห็นแท่ง แท่งของซิลิโคนยังอยู่
ใช่แท่งก็เป็นแท่งอย่างนั้นค่ะแต่บางทีก็จะเบี้ยวบ้างไม่ตรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในในในร่างครับ ครับ อืม
ค่ะ
มันมีทั้งซิลิโคนแบบแท่ง
อือฮึ
แล้วก็ซิลิโคนแบบเหลวด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะสิเอาจริงๆตัวเหลวล่ะค่ะเราก็พอเห็นบ้างค่ะจริงๆอาจจะไม่ได้เห็นแบบเป๊ะๆแต่คือเราจะสังเกตสัมผัสได้เลยว่าตำแหน่งไหนที่มีค่ะตรงนั้นพังผืดมันจะเหนียวแข็ง
เออ ครับ ครับ อ่าฮะ
มากๆแล้วแบบบางทีมีดแบบเราผ่าแล้วมันเหมือนมีดเฉือนไม่เข้าอะค่ะอาค่ะ
อาเข้าใจ ๆคือมันคือแข็ง
ค่ะ
เอาอย่างงี้ดีกว่า ผมมีคนไข้ ถ้าเราเทียบกับคนไข้ซึ่งตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เป็นคนไข้ที่อาจจะอายุเริ่มเยอะแล้ว เพราะว่าเขาอยู่ในยุคที่ตอนนั้นเขาฮิตกันฉีดซิลิโคนใช่ไหม
อะฮะ
ก็จะมีลักษณะแบบหน้าแบบแข็งๆเป็นบางจุด คลำได้ก้อน
อาค่ะ
เออฮะ แล้วคนไข้ก็ต้องมาหาผมแบบว่า เฮ้ย คุณหมอช่วยทำให้ก้อนมันดู soft ลงหน่อย คือเขาอาจจะไม่ต้องการที่จะผ่าออกอะ
อะฮะ อาๆค่ะ
อา ๆ เขาก็ต้องมาหาหมออะ เพื่อให้ เพื่อให้ทำให้ soft ลง เพราะฉะนั้นถ้า reflect กลับไปที่ชำแหละออกมาเนี่ย ก็จะเจอลักษณะของพังผืด
ใช่ค่ะมันหน้าตามันจะพังผืดขาวแข็งๆแต่ว่าหน้าตามันจะไม่มี
ครับ เป็นขาว
pattern
ๆ ครับ
เออเขาเรียกว่าแบบดูดูแบบแน่นๆเป็นก้อนๆแข็งๆอย่างนั้นเลยค่ะ
อืม
ขาว
อาจารย์ส้มเคยชำแหละตรงที่เป็นเนื้อแผลเป็นไหม เช่นแผลผ่าตัดอย่างเงี้ย
ๆเนี่ย เคยค่ะ
เป็นยังไงครับ อะไรแข็งกว่ากัน
ก็
เทียบกับซิลิโคน
อืม คือถ้าแผลผ่าตัดมันก็ยังพอที่จะกรีดผ่านไปได้แต่ตัวตัวพังผืดที่มันเป็นก้อนจริงๆอะค่ะมันมันแข็งมากๆ
ครับครับ ครับครับ อือหือ
แข็งแบบอาจจะแข็งกว่าด้วยซ้ำเงี้ยค่ะ
ครับทีนี้กลไกเขาคืออะไรอะครับ
ค่ะ
ทำไมมันถึงแข็งขึ้นมา
อ๋อส่วนใหญ่ก็คงเป็นเรื่องของกระกระบวนการอักเสบหรือว่ากระบวนการ reaction
เป็น อ่า ก็คือเป็นปฏิกิริยาของร่างกายต่อสารซิลิโคน
อ่าเป็นเป็นปฏิกิริยาค่ะร่างกาย สัตว์ อ่าฮะใช่ค่ะ
อ่า คือหลักๆคือทำซิลิโคนทำให้เกิดการอักเสบใต้ผิว
ใช่ค่ะ
อ่า พอมันเป็นการอักเสบซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆ เหมือนเรามีแผลซ้ำไปซ้ำมาใช่ไหม
แต่ อ่าฮะค่ะ
เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นพังผืด
ใช่ค่ะ
ครับอ่า อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ส้มเจอ
ใช่ค่ะเจอค่ะ
นะ ซึ่งช่วงหลังๆนี้อาจารย์จะเจอเยอะขึ้น แล้วก็เข้าใจว่าอาจารย์จะเจอเยอะไปอีกในช่วงประมาณหลักสิบปีนี้
ค่ะ
ครับ
แต่ก็มีร่างบางร่างที่เราก็รู้สึกว่าแบบเอ่อน่ามันอาจจะไม่ใช่ซิลิโคน
อืม
นะคะที่เราเห็นอยู่และ dissect dissect แปลว่าการการเลาะการผ่านะคะ
อืมอืม
อ่ามันก็จะเริ่มเหนียวเหนียวตรงชั้นผิวหนัง
ครับ
skin ในยุคหลังๆเนี่ยเราเจอแบบนี้ค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
อ่าแต่เราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะย้อนกลับไปดูหรอกว่าคนไข้คนนี้เขาเคยฉีดฉีดอะไรมาหรือเปล่าค่ะ
ขอขอ อะไรมา อืม คืออย่างนี้ครับ มี concern เรื่องว่าทุกวันนี้เรามีฉีดพวกฟิลเลอร์เยอะขึ้น
อือฮึ อ่าฮะค่ะ
อ่ะบางคนแบบหน้าล้นน่ะ เห็นก็รู้ว่าแบบต้องเติมมาแน่ๆอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
หรือปีสองปีนี้เราฉีดสารกระตุ้นคอลลาเจนที่เยอะขึ้น
ค่ะ
อ่า อาจารย์ foresee หรือว่าคาดการณ์ว่าผ่านไปอีกสักระยะ ถ้า ถ้าอาจารย์ต้องชำแหละ ใบหน้าของคนกลุ่มนี้ครับ อาจารย์จะเห็นอะไร
คือคงคงจะคิดว่าอนาคตนะคะ
อืม
หน้าค่ะเราคงเห็นก้อน material หรือว่าก้อนฟิลเลอร์อะไรเนี่ยเยอะมากผลิตภัณฑ์เยอะขึ้นค่ะแล้วก็คงจะมีเนื้อเยื่ออะไรบางอย่างที่อยู่รอบๆตัวก้อนผลิตภัณฑ์พวกนั้นอะที่มันเปลี่ยนไปนะคะ
หรือผลิตภัณฑ์อันนั้นอ่า ครับครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็น่าจะเจอเยอะแต่จริงๆก็ก็มีเจอบ้างนะคะตอนนี้ค่ะพอฟิลเลอร์เหมือนอย่างตัวฟิลเลอร์ค่ะเข้าไปอยู่ในชั้นใบหน้าเนื้อเยื่อแล้วค่ะเราจะเห็นลักษณะเป็น
อืมอืม
เป็นสีออกจากคล้ำๆดำๆนิดหนึ่งค่ะพอเข้าไปสักแป๊บหนึ่งนะคะแต่ก็แต่แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราดองอาจจะมีพวกพวกน้ำยาเข้าไปคลุกกับตัวพวกฟิลเลอร์ด้วยใช่ค่ะแต่จริงๆคือเรา
อืม อืมอืม ทำปฏิกิริยากับสารฟิลเลอร์
ident เราสามารถระบุได้ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ normal โครงสร้างไม่ใช่
ไม่ใช่โครงสร้างปกติของหน้าอ่า
โครงสร้างปกติของหน้าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันดูออกค่ะนะเวลาเราผ่าเราเจอค่ะเราเจอเรื่อยๆอยู่ค่ะ
ครับ ครับครับ งั้นแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟิลเลอร์ที่เราฉีดฉีดกันเนี่ยซึ่งจริงๆมีอยู่ในอยู่ในวงการมาสักจะยี่สิบปีแล้วแหละ
อ่าฮะ
เอ่อมันอาจจะไม่ได้สลายไปหมดก็ได้
ค่ะ ไม่ไม่สลายหมดค่ะค่ะ
ครับ ครับครับหรือก็ไม่แน่เนอะบางทีมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับอาจจะแบบเพิ่งฉีดมาใหม่ๆแล้วพอดีร่างนั้นเพิ่งเสียชีวิตพอดีก็เลยยังไม่หมดไปด้วยครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยตอนนี้ที่เรา
ใช่ค่ะ
concern มากไปกว่านั้นคือถ้าฟิลเลอร์อันนั้นมันเป็นสารไฮยาเนี่ยซึ่งมันเป็นสารเลียนแบบธรรมชาติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราคิดว่าอย่างมากก็ดูล้นไหมถ้าเกิดเราดูด้วยตาแบบในในมุมผู้ผู้ชมนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่โอกาสที่จะเกิดพังผืดจากไอ้เจ้าตัวฟิลเลอร์ไฮยามันไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกอาจจะมีอาจจะมีคือมีการรายงานมีการรายงานว่าอาจจะเกิดพังผืดได้แต่มันไม่ได้เยอะแต่ที่เรากลัวกว่าก็คือพวกสารกระตุ้น
อืมแต่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อา
การสร้างคอลลาเจนไหมซึ่งมันเพิ่งบูมในบ้านเราสักปีสองปีหรือในเมืองนอกก็ไม่ไม่ไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
สามสี่ ปีนี้หรอกครับที่มันบูมขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อันนี้อาจารย์ส้มมีอะไรที่เป็น concern เป็นพิเศษไหมครับกับกลุ่มกลุ่มสารกระตุ้นคอลลาเจนเพราะทุกคนอยากมีคอลลาเจนหมด
คือถ้าพูดถึงสารกระตุ้นคอลลาเจนในตลาดบ้านเราตอนนี้ค่ะมันมีหลายหลาย
ครับ อืม
product หลายผลิตภัณฑ์ดีกว่าค่ะบางผลิตภัณฑ์จะเน้นเอ่อเขาเรียกว่ากลไกการกระตุ้นโดยการสร้างการการเกิดการอักเสบ
หลายผลิตภัณฑ์ เออ
inflammation ใช่ไหมคะแล้วก็กระตุ้นให้พวกมีการซ่อมแซมและมีเกิดพังผืดขึ้นนะคะถ้ากระบวนการกลุ่มนี้ค่ะก็คิดว่าถ้าเป็น
ครับ ครับอืม
product product กลุ่มนี้เรา forecast คาดเดาไปในในภายหน้าได้เลยค่ะว่าตัวพังผืดเอยอะไรเอยน่าจะค่อนข้างที่จะแน่นจะจะเยอะขึ้น
อืม ครับ ครับ
ตัวของชั้นผิวหนังมันน่าจะหนาและแข็งขึ้นเยอะค่ะ
ครับครับเราต้องบอกก่อนว่าสารกระตุ้นคอลลาเจนน่ะมันมีสองกลุ่มแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆใช่ไหมกลุ่มแรกก็คือออกฤทธิ์ด้วยการอักเสบทำให้เกิดการอักเสบแต่มันเป็นการอักเสบที่เขาเรียกว่าควบคุมได้
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ อ่าค่ะ
คืออันเนี้ยพอมันอักเสบปุ๊บ มันเหมือนร่างกายมันมีแผลหน่อยๆแล้วมันซ่อมตัวเอง
ค่ะอะฮะ
อ่ะ ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นกลไกที่ดีเหมือนกันนะแล้วก็เหมาะกับหลายๆคนด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องใช้วิธีนี้มันถึงคอลลาเจนมันถึงจะขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ว่าที่อยากจะเตือนก็คือห้ามโอเวอร์เกินไปถูกไหม
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ห้ามห้ามฉีดบ่อย
บางคนแบบ โอ้ เอาอีก เอาอีก พอฉีดครั้งหนึ่งแล้วดี
อ่า
อยากได้อีก อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ก็คือมันอาจจะต้องเดินสายกลางว่าอ่ะพอประมาณนะยกตัวอย่างเช่นถ้าทางบริษัทผลิตเอ่อเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาแนะนำว่าอ่ะเขาให้ฉีดปีละครั้งหรือว่าทุกๆปีครึ่งหรือทุกๆสองปีก็ต้องไปตามนั้นคุณอย่าไปโอเวอร์เขาเกินไป
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าไม่ดีคือจริงๆเรา
อันนี้สำคัญมาก สำคัญมากจริง ๆค่ะ
ใช่ใช่เราจริงๆทุกทุกอย่างคือดีหมดอะถ้าเราใช้ให้เขาเหมาะสม
ค่ะ
อ่าแต่มันก็จะมีสารอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนแบบที่มันไม่ได้อักเสบมาก
ค่ะ
เออเขากลไกเขาก็จะคือเหมือนกับเป็นคล้ายๆเข้าไปเป็นแกนน่ะแล้วก็ให้ไอเซลล์สร้างคอลลาเจนมาเกาะอ่าแล้วเขาก็ค่อยๆเหมือนกับทำงานเข้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ มาเกาะอาค่ะ ค่ะ
อันนี้โอกาสเกิดพังผืดจะมีไหมอาจารย์ส้มว่า
ก็คง คงมีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะอาจจะเป็นไปได้ค่ะแต่อาจจะ
มันเป็นไปได้นะ อืม
level อาจจะไม่ได้ ไม่ได้เยอะเท่าหรือเปล่าขึ้นกับ
ขึ้นมันขึ้นกับนี่ด้วยแหละผมว่าบ่อยไม่บ่อยด้วยแหละ
ใช่ ๆ บางคนก็แบบสวยแล้วสวยอีก
ครับ
อยากสวยต่อไปไงคะเออแบบสวยวันนี้
ใช่ใช่
พรุ่งนี้อยากสวยเพิ่มนะคะอาอาจจะเกินโอเวอร์กับที่เขา
ครับครับ
suggest เขา เขาแนะนำ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับก็ถือว่าวันนี้เราได้มาคุยกับคนที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง <laughs> ความงามแล้วก็ความสำเร็จของคุณหมอหลายๆท่านเลยนะว่าไปนะครับเพราะว่าการเรียนรู้ด้านกายวิภาคเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะแล้วที่เจอบ่อยมากๆเลยก็คือว่าแต่ละร่างบางทีแพทเทิร์นของโครงสร้างและเส้นเลือดไม่เหมือนกันด้วย
ค่ะ ใช่คืออย่างงี้ค่ะ
ใช่ไหม
คือร่างกายมนุษย์ทุกคนน่ะค่ะ มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้ค่ะ
ครับ
นะคะ มา ยี่สิบ คนนะคะ หน้าเรายังไม่เหมือนกันสักคนเลยนะคะ
ใช่ใช่
คราวเนี้ยโครงสร้างที่อยู่ใต้ใบหน้าอะค่ะ ก็ ก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันในทุกคนนะคะ
ครับ
วันนี้คุณหมอฉีดแบบเดิมกับคนนี้
อ่า
อ่า อาจจะไม่ได้ safe
ครับ
ต่อไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงแต่ละคน
ครับครับ
อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูประเมิน ประเมิน
อืม
คน อ่า ประเมินคนไข้แต่ละคน อย่างเงี้ยให้ได้ค่ะว่า
ครับครับ
คนไข้ลักษณะนี้น่าจะ pattern Anatomy โครงสร้างจะเป็นประมาณนี้
ประมาณไหนแต่ที่เราเคยเจอเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยเช่นเส้นเลือดใหญ่ที่ร่องแก้มอย่างเงี้ยบางคนอยู่ด้านในต่อร่องแก้มบางคนอยู่ด้านนอกต่อร่องแก้มอ่า
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
หรือว่าคนเดียวกันเนี่ยซ้ายกับขวาไม่เหมือนกันด้วยนะอ่าเส้นเลือดของร่องแก้มข้างขวาไปอยู่ด้านในของร่องแก้มแต่ในคนเดียวกันข้างซ้ายไปอยู่นอกของร่องแก้มก็มี
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อ่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทำหมายถึงเวลาอาจารย์ส้มชำแหละร่างไปเรื่อยๆอาจารย์จะเห็นนะว่ามันมีความแตกต่างกันเยอะในหนึ่งคนหรือในหลายๆคนก็ตามนะครับ
ใช่ค่ะ แล้ว แล้วใน ในคนไทย
อืม
กับฝรั่งก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะก็ค่อนข้างแตกต่างด้วยนะคะ
ครับครับ ครับครับทีนี้เราน่าจะมาถึงช่วงท้ายๆแล้วอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ฟังไหมครับไม่ว่าผู้ฟังจะเป็นคุณหมอหรือว่าประชาชนก็ตาม
ค่ะ ก็จริงๆอ่าสำหรับคุณหมอนะคะ เรื่องที่สำคัญก็คือคงเป็นเรื่องการอัปเดตการเรียนรู้ของคุณหมอนะคะ
อืม
คือวันนี้เนื้อหาอะไรบางบางอย่างมันอาจจะมีการเปลี่ยนไปในแต่ละปีนะคะ
ครับ ครับ
งานวิจัยใหม่ๆก็โผล่ขึ้นมาเยอะเรื่อยๆค่ะ
ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็ค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แต่ละผลิตภัณฑ์อาจจะไม่ได้ใช้เทคนิควิธีการรักษาในคนไข้ที่เป็นคนแบบแบบเดียวกันนะคะเอาผลิตภัณฑ์นี้ไปใช้แบบเดียวกับผลิต
ครับครับ กับอีกสภาพปัญหาก็ไม่ได้อ่า
ภัณฑ์ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คงคิดว่าสิ่งที่ต้องเรียนรู้ของคุณหมอก็คงต้องอัปเดตตัวเองเรื่อยๆนะคะ
ครับครับ
ก็สำหรับประชาชนนะคะ หนึ่งก็คืออาจจะต้องศึกษาคุณหมอที่จะทำการรักษา
ครับ
เรานะคะ
โปรไฟล์ของแพทย์อ่าครับ
โปรไฟล์ของแพทย์นี่สำคัญว่ามีมีใบวอหรือเปล่านะคะบางทีเป็นหมอกระเป๋าอันนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บางทีเชื่อการตลาดมากไปก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะอันนี้เราจะต้องต้องประเมินให้ดีนะคะแล้วก็คนไข้ก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นนะคะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ว่าผลิตภัณฑ์นี้เหมาะกับเราไหมไม่เหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะได้เป็นความรู้ไว้ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเวลาหลังทำหัตถการไปแล้วคนไข้อาจจะต้องดูประเมินตัวเองว่ามีความผิดปกติหรือเปล่าหลังทำไปแล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าบางทีคุณหมอเขาอาจจะไม่ไม่ได้โปรบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถาม แล้วบางทีตัวคนไข้เองก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้สังเกตตัวเองคิดว่าสวยแล้วก็โอเคละพอจบนะคะแต่ให้คงต้องติดตามตัวเองแล้วก็ดูความผิดปกติไปอีกประมาณวีคสองวีคนู่นแหละเนาะนะคะเวลาฉีดพวกกลุ่มเนี้ยค่ะ
อ่าครับ ครับครับ ก็ต้องสังเกตอาการครับ
สังเกตอาการค่ะก็คงฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ
อ่า ครับ ก็ถือว่าวันนี้ได้ความรู้พอสมควรเลยนะครับจากผู้อยู่เบื้องหลังของการเรียนการสอนด้านความงามนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเราได้เรียนรู้อะไรเยอะ แล้วก็คิดว่าความรู้ด้านกายวิภาคจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไทยอินเพิ่มได้ไหมคะ
ได้เลยครับ อะไรครับ
ค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจบริจาคร่างกายนะคะเราก็สามารถมาบริจาคร่างกายกับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีได้นะคะ
ครับ ครับ ซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่าถึงแม้จะมีผลิตภัณฑ์อะไรอยู่ในหน้าก็ตามก็ไม่ติดใช่ไหม
ค่ะ <chuckles> ใช่ ดีๆค่ะเราอยากได้ค่ะ <laughs> ค่ะ
เราจะได้ จะได้ เอ่อ จะได้เป็นข้อมูลให้กับคุณหมอในรุ่นต่อๆไปได้เขาได้เรียนรู้ได้นะครับ
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมวาสนพวชิรมนนะครับ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่อยู่กับเราจนถึงท้ายรายการ แล้วก็ขอบคุณทีมถ่ายทำนะฮะ ที่จัดให้พวกเราได้มีโอกาสได้เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แชร์ หรือพิมพ์คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรดีๆนะครับ ก็พิมพ์ไว้ที่ใต้โพสต์นี้ได้นะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ งั้นวันนี้เราสองคนก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ลา ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ